สวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ซ้อมรอรายการอยู่ตลอด
สำรองรายการครับ
มีมีรายการยังครับพี่
อ่าพี่ชาตรีบอกว่าในวันแถลงข่าวนะเขาบอกว่าน่าจะเป็นวันที่
ครับครับ
สิบสี่ มกราคมปีหน้า
สิบสี่มกราปีหน้าโอ้อีกนานเลยนะพี่
ที่ Impact ครับ
มันนานไปไหมอ่ะแบบเนี้ย
อ่าไม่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 อายุเยอะแล้วต้องซ้อมเยอะๆ
อ๋อคือเตรียมตัวนานหน่อย
ครับผม เตรียมตัวนานหน่อยครับ
ใช่ไหมพี่ปีนี้พี่โออายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามหกครับ
สามหกถือว่า มันน่าจะต่อยได้อีกหลายปีเลยไหมคิดว่าอีกประมาณกี่ปี
ฮะ คิดว่า
หรือไปเรื่อยๆก่อน
ไปเรื่อยครับไปเรื่อยก่อน
เราก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเท่าไหร่นะ
ใช่ไม่ได้จำกัดไม่จำกัด
เออก็ก็คือป้องกันแชมป์ให้นานที่สุดดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่พี่โอเป็นแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพรุ่นเท่าไหร่นะครับ
รุ่นแบนตัมเวทครับ
คือป้องกันมากี่ครั้งแล้ว
หกไฟครับ
หกไฟต์ชนะรวดเลยใช่ไหมฮะ
ไฟชนะรวดครับ
คือรวมกับไฟต์ที่ชิงแชมป์ได้ก็เป็นเจ็ด ใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นเจ็ด
อ่า โอ้อย่างนี้นี่ ป้องกับใครอ่ะอย่างเงี้ยคือยังไม่รู้ใช่ไหม
แต่ยังไม่รู้ครับก็มีคร่าวๆอยู่สองสามตัวสองสองสองสามคน
อยู่ที่เขาจะ มันมี เสมาเพชรไหมเสมาเพชร
ครับ
ที่ที่ที่อยู่ในรุ่น
ก็มี ranking อันดับหนึ่งก็จะเป็นเสมาเพชร
อ่า
แต่ว่าก็จะมีพวกกัปตันมีอเลวดี้
อ๋อ
ก็มีขึ้นมาใหม่
อ๋อแต่ว่า
แต่ก็ยังไม่ confirm ครับ
อืมอืมกับใครก็ได้หมดแหละเราก็เตรียมพร้อมของเรา
ใครก็ได้ครับ ใช่ครับ
นะ คือ นักมวยรุ่นน้องๆเนี่ยต้องเอาพี่โอเป็นตัวอย่างเลยวิธีดูแลรักษาร่างกายถึงทำยังไงถึงยืนระยะได้นานขนาดนี้
ก็ขั้นแรกก็คือต้องหมั่นฝึกซ้อมหมั่นดูแลร่างกายให้ดีแล้วก็
ครับ อืมอืมอืม
กินอาหารให้ดีแล้วก็ อย่าดื่มอย่าดูด
อืมอืมพี่โอดื่มไหมกินเหล้าไหม
ดื่มได้ดื่มได้แต่ว่าให้ให้พอประมาณให้แบบ
อืม
อย่าทำให้ร่างกายตัวเองเสียครับแล้วก็ฝึกซ้อมให้ให้ต่อเนื่องวิ่ง
ครับ อ่าอ่าอา
ผมคือวิ่งทุกวัน
อ๋อวิ่งทุกวัน
ต้องวิ่งต้องต้องวิ่งทุกวัน
คือไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลยเออวันก่อนเห็นที่อยู่ไหนนะอยู่บ้านนะสกลนะครับที่ทำทำฟาร์มอะไรอย่าง
ไม่ครับไม่ ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้ก็ทำฟาร์มมีฟาร์มวัวอยู่ที่อุดรครับอุดร
อืม อ๋ออุดรเหรอ
อุดรธานีแต่ตอนนี้ก็เริ่มทำจะกำลังสร้างยิม
อ่ามียิมด้วย
ยิมครับมียิมกำลังสร้างตอนนี้ก็คือจะทำไว้ซ้อมซ้อมเองกับลูก
อ่าแล้วเปิดสอนนักเรียนไหม
ๆอ๋อไม่ครับไม่ครับคือตอนนี้ก็ตัวเองยังชกอยู่ก็คือถ้าสอนนักเรียนก็จะไม่มีเวลาซ้อมครับ
เอาเหรอ อ๋อไม่มีเวลานะ อืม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 ก็เป็นเรื่องของอนาคตถ้าเกิดจะเปิดยิม
อนาคตครับผม
อ๋อแต่เปิดให้ลูกเรียนให้ลูกเล่นกีฬา
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมพี่อ๋อแล้วก็ตอนนี้ก็ยังซ้อมอยู่แต่ว่าไม่ได้ซ้อมที่สิงคโปร์แล้วใช่ไหมพี่กลับมากลับมาเมืองไทย
ไม่ครับก็คือกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรแล้วครับก็ไม่แน่อาจจะมีบางทีก็อาจจะบินไปซ้อมที่ที่ยิมที่สิงคโปร์บ้าง
อืมอ๋อ อืม ครับ
ทีก็จะมาซ้อมที่นี่บ้างครับ
ก็ก็พูดคุยกับคุณชาตรีแล้ว
ใช่ครับพูดคุยเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า อ่าอ่าอ่ะก็พี่โอฝากแฟนคลับหน่อยครับขอติดตามให้พี่โอหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับนะครับก็เร็วๆนี้จะมีคิวชก
ครับ
ที่ ที่ที่ไทยนี่แหละที่ที่เมืองทอง
ไทยเลย อืมอืมอืม
ก็แต่ว่าคู่ชกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ฝาก
ครับ
แฟนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เจอกันเร็วๆนี้ครับ
ครับขอบคุณครับพี่โอครับ